ถ้าคุณเป็นคนสำเร็จแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโดดเดี่ยว ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ หลายคนมีความรู้สึกแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณไม่แปลกค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ประสบความสำเร็จหรือมักจะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าง่ายดายจุดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เขาจะรู้สึกว่าเขามีความโดดเดี่ยวและอ้างว้างจังเลย ก็จะมีเครื่องมือหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นเครื่องมือที่จะแทนคนแต่ละประเภทด้วยสัตว์ 4 ประเภทค่ะ คนประเภทกระทิงเนี่ยมักจะมีอุปนิสัยใจคอบุคลิกที่ทำอะไรรวดเร็ว ชัดเจน ตรงประเด็น มีผลลัพธ์เอาไว้พุ่งชนค่ะ บางครั้งการพูดต่างๆเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงขวานผ่าซากค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้บางครั้งคนรอบข้างไม่เข้าใจ และพอถึงจุดหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาหันมองกลับมาซ้ายขวาหรือรอบตัว เขาไม่พบเจอคนที่อยู่ข้างๆเขาด้วย คนประเภทนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องงานก็จริง แต่มักจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ แล้วจะทำยังไง จะแก้ความรู้สึกนี้อย่างไรดี เอาแบบนี้ค่ะ เป้าหมายยังมีไว้พุ่งชนเหมือนเดิมค่ะ แต่เราลองเปลี่ยนวิธีการดูค่ะ ระหว่างที่คุณจะวิ่งไปถึงเป้าหมาย คุณสามารถหยุดพัก มองวิวข้างทาง มองความสวยงาม หรือหยุดทักทายคนรอบข้างของคุณได้นะคะ เพื่อให้เขาก็รู้เหมือนกันว่าเราเองก็ไม่ได้ทิ้งเขาไปไหน ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ และก็มีความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้สึกอ้างว้าง ลองใช้วิธีเหล่านี้ดูนะคะ มาร่วมสร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงกับครูแอน ImagePower กันค่ะ